สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูแกงป่าปลาทรายมาฝากกันนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เมนูนี้ก็เปลืองข้าวสุดๆแล้วค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะปลา ป้าซื้อมา สี่ร้อย กรัมนะคะ เขาขอดเกล็ดให้แล้ว เดี๋ยวป้าจะตัดหัวทิ้ง น้ำพริกแกงป่าค่ะ เครื่องแกงป่านะคะ ก็จะมีกระชาย ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ เหลืองแดงเขียวก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ป้าก็จะใส่มะเขือพวง ใบกะเพราค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดนางรมหลวงด้วยนะคะ เราไปลงมือแกงกันค่ะ
ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำพริกแกงป่าค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ป้าใช้ประมาณสองโต๊ะพูนๆเลยนะคะ สองช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ป้าเติมกะปิไปอีกสักหนึ่งช้อนชาค่ะ ป้าจะปรุงแค่น้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าน้ำพริกเนี่ยมีความเค็มค่ะ น้ำแกงของเราเดือดก็ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ ปลาป้าตัดหัวทิ้งนะคะ อย่าคนนะคะ เดี๋ยวคาวค่ะ ปลาของเราสุกแล้วนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็มะเขือพวงลงไปค่ะ กระชาย พริกไทยใบมะกรูดฉีก อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาของเราเนี่ยจะเละหมดค่ะ ป้าใส่ผงปรุงรสสักช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ รสชาติถูกใจสุดท้ายก็ใบกะเพราค่ะ พริกค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
แกงป่าปลาทรายของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากับขนมจีนก็เข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำรับทานกันค่ะ ขอบอกว่ามันแซ่บจริงๆค่ะ ถ้าไม่ถึงใจนะคะ โรยลูกโดดไปได้เลยค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ